นี่ครับ อันนี้คือกิมจิเป็นอาหารของเกาหลีนะครับ ซึ่งเขาทำจากอะไรนะหัวไชเท้า อันนี้ครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ที่จะได้กินกิมจินะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม ครั้งแรกเลย บิสมิลลาห์
เหมือนบูดไหม
ใช่
หรือว่า
ใช่เหมือนมันจะบูดๆอ่ะแต่มันก็ กินได้นะ
มีรสชาติเฉพาะของมันนะ
ใช่ มันจะออกเปรี้ยวๆอ่ะคล้ายๆหัวไชเท้าดองก็ไม่ใช่นะครับผม เดี๋ยวลองกินข้าวดู มันจะเปรี้ยวๆ เปรี้ยวนำ
ต้องกินต้องกินคู่กับนมวัวไหมเนาะ
อันนี้เหรอ
ใช่
อืม
อืมนมวัวนะวะเดี๋ยวต้มซุปวัว
โอเค อืม
เห็นที่เกาหลีเขากินอะนะ
อืม ครับครับ เดี๋ยวอร่อยมาก